สวัสดีครับ พ่อฮักแม่ฮักคำหล้าลำละคร พ่อฮักแม่ฮักเป็ดน้อยครับ <coughs> มื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับ คือผมก็มาแจ้งข่าวมาแถลงข่าวทุกมื้อวันศุกร์ยามมื้อเช้า มาเว้าข่าวให้พ่อๆแม่ฟังผู้ที่บ่ได้เบิ่งไลฟ์สด พวกลุงเต้พวกต่างๆนะครับบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดหรือก็ผมก็เอามาออกคลิป มื้อละ8 นาทีให้พ่อแม่ได้ฟังกันว่ามีข่าวหยังแหน่ตอนนี้มีข่าวหยังก็บ่มีข่าวหยังครับ ตอนนี้มื้อวานนี่เบิ่งไลฟ์สดผมสิขึ้น6 โมงเย็นนะครับ ผมสิขึ้น6 โมงเย็นนะครับ พอดีลูกสาวไลฟ์สด ลูกสาวก็อาการบ่ดีบ่สบายครับก็ป่วยก็บ่สบายก็มีผัวเพื่อนมาดูแลก็เลยบ่ได้ขึ้นก็เลยบ่ขึ้นไลฟ์ก็เลยให้พ่อแม่ไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาวก็ขอให้เซาเร็วๆหายเร็วๆพักผ่อนหลายๆครับอย่าทำงานหนักหลายพักผ่อนกลางค่ำคืนก็นอนแต่เว็นขอไปผมก็พิมพ์ไปบอกนั่นแหละครับ เป็นห่วงสุขภาพ ให้ดูแลสุขภาพครับ แล้วก็การขายบัตรขายตั๋วการจองบัตรจองตั๋วของหลาลำละครครับมื้ออื่นครับก็เป็นวันที่ 13 วันที่ 13 นี่เป็นวันครบรอบ1 ปีที่หลาลำละครมาออดิชั่นอยู่บ้านแพงครับ กับบ่าวโจหนุ่มโจ พวกเฮาก็ได้รู้จักเริ่มรู้จักคำหลาลำละครตั้งแต่มื้อนั้น กับบ่าวตุ้ยกับพี่หมวยกับอาจารย์โอ กับออดิชั่นนี่ล่ะเอาเที่ยวรู้จักคำหลา แล้วก็ตามคำหลามาจนมาอยู่เพชรลำเพลิน แล้วก็ตามมาจนอยู่เมืองลาวเท่าซุมื้อนี่ครับก็มาอยู่ครบ1 ปีพอดีพ่อแม่ก็เลย พวกผู้หลักผู้ใหญ่เขาเจ้าก็เลยจัดให้มีการขายตั๋วแล้วก็ผู้ใดซื้อตั๋วมีรางวัลพอรางวัลนั่นก็มีผู้นั้นผู้นี้ให้มามีรางวัลทองคำมีรางวัลเสื้อคำหลาลำละครมีกาแฟมีลอตเตอรี่ ตอนนี้ผู้จองบัตร50ใบขึ้นไป50ใบขึ้นไปสิได้จับสลากทองคำมื้อเช้าแล้วมีเก้าคนแล้วครับ มีเก้าคนแล้ว ที่คนละ50ใบครับ ที่จะจับทองคำหนักครึ่งสลึง แล้วก็คนที่จอง10ใบขึ้นไปครับก็ได้รับเสื้อก็มีหลายคนแล้วครับ5ใบก็ได้กาแฟวันมวลก็ได้กาแฟของพอทวรที่เป็นผู้สนับสนุนรางวัลทุกอย่างอ่ะบ่ได้เอาเงินเฮาซื้อครับมีแต่พ่อฮักแม่ฮักสนับสนุนมาเป็นรางวัลเอามาแจกให้จังกาแฟจังซี่พ่อแม่ผู้ใดซื้ออุดหนุนก็โดยมากก็ซื้อได้ก็ถวายพระครับ ถวายพระ ว่าใกล้เข้าพรรษาแล้ว แต่ว่ารางวัลสามใบนี่รู้สึกว่าสิมี50 60รางวัลนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หลายอยู่ครับ ครับมื้ออื่นเขาจะไปประกาศรายชื่อกันเด้อครับ ผู้ใดได้อิหยังได้หยัง ก็มีแต่สิ่งดีๆครับ มีแต่แนวดีๆ เฮ็ดหยังขึ้นพ่อฮักแม่ฮักก็สิ่งดีๆ เว้าถึงฝ่ายทางพุ้นก็คือผมเว้าล่ะครับ ช่องที่ว่าเคยด่าเคยว่าเขาก็เซาแล้ว มื้อคืนมื้อวานสองมื้อแล้วก็บ่เห็นขึ้นครับ เพราะว่าเขาเซาแล้วครับ อีกช่องหนึ่งมื้อคืนนี่ผมไปเบิ่งไลฟ์ก็บ่ให้ผู้ใดว่า บ่ให้ผู้ใดเว้า ช่องที่ออกไปจากพวกเฮาน่ะ เขาเจ้าก็บ่ให้ผู้ใดว่าได้เว้า บ่ให้ด่าให้ว่า แต่ว่าพวกพิมพ์ด่าก็พิมพ์ไปคือเก่าล่ะ แต่เขาเจ้าบ่สนใจ เขาเจ้าก็เว้าไป ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องกันดีอะ เรื่องดีมากๆ ที่พ่อๆแม่ทุกคนสิได้มีกำลังใจเฮ็ดไป เขาว่าเขาด่าแล้วเขาหาแสงให้เฮา เขาด่าแล้วทำความดังให้เฮา เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องดีใจครับ ผมดีใจนะครับ ผมดีใจว่ามาอยู่นำกัน ก็บ่ได้อยู่นำกันครับ อยู่ไผอยู่มันครับ อยู่ไผอยู่มัน แล้วก็เฮ็ดไผเฮ็ดมัน เฮาบ่ต้องด่ากันครับ บ่ต้องว่า บ่ต้องด่า ต่างคนต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างเฮ็ดงานไป แค่นี้เองครับ ผมว่า ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าเฮาบ่ต้องมาใส่ร้ายป้ายสี บ่ต้องมาโจมตีกันครับ ต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างทำ เพราะว่านางที่ว่าขึ้นรายการมาด่าคำหล้าตลอดนั่นล่ะ นางก็ขอยุติบทบาท บ่ขึ้นอีกแล้ว ผมก็ดีใจ ก็ภูมิใจ ก็จบ จบ จบ จบไป ผมก็บ่ได้เว้าถึงเขาเจ้า พวกที่เม้นเขาก็ไปหาเม้นหม่องนั้นหม่องนี้คือเก่าครับ พวกผู้ชายผู้หญิงที่ขึ้นทางนั้นเขาก็บ่เว้าแล้วครับ เดี๋ยวนี้มันก็เลยเป็นการดี นี่แหละครับ ความดีมันชนะความชั่ว เฮาเฮ็ดดีก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ผู้เคยด่าคักๆ ผู้เคยว่าย่ำยีสารพัดสารพี คือช่องน้ำทะเลก็ป่วยหนักก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็ว่าหยังบ่ได้ก็เลย ผมก็เลยว่ามันเป็นบาปบุญที่ว่าเฮาใส่ร้ายป้ายสีกันไปมาๆ ผู้หนึ่งก็ไปบวชเป็นพระ จั่งซี้ ก็เลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยปลอดโปร่งดี เฮาเฮ็ดหยังก็สบายใจนำ เฮาเฮ็ดเฮาทำหยังก็มีความสุขกัน ก็สบายใจกันครับ ผมว่าบ่ต้องด่าบ่ต้องหยังกัน เฮ็ดแข่งกันก็บ่ได้แข่ง บ่ได้ว่าแข่งหรอกครับ เฮ็ดไผเฮ็ดมัน พวกเจ้าเฮ็ดก็พวกข้อยก็บ่ไปยุ่งเกี่ยว พวกเจ้า หมู่ข้อยเฮ็ด หมู่เจ้าก็บ่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างทำ พ่อแม่ฮักคำหล้าก็มีหน้าที่ที่เคลียร์ลูกสาวไป เคลียร์ไปแบบนี้แหละครับ เคลียร์ไปตามธรรมชาติของเฮานี่แหละ ลูกหลานสิมีกิจกรรมหยัง เฮ็ดเสื้อมาขาย พ่อแม่ก็ซื้อ แล้วก็กำลังสิมาปั่นเพลงตอนนี้ อาจารย์สวัสดิ์ สารคามก็กำลังเฮ็ดไกด์เพลงให้อยู่ เฮ็ดไกด์เพลงให้แล้วก็ต้องส่งมาให้คำหล้าฝึกซ้อม <coughs> แล้วทางอาจารย์ก็สินัด นัดมื้อเข้าห้องอัดมื้อใดครับ นัดเข้าห้องอัดแล้วก็สิได้ร้องเพลง มาพ่อๆ แม่ๆ ก็มาซอยปั่น นี่มันเป็นชีวิตที่ดีครับ มันเป็นที่ว่าบ่ต้องมาด่ากัน โอ้ เสียๆ หายๆ ใส่ร้ายป้ายสีกัน เพราะว่ามันบ่มีประโยชน์ ผมคิดว่ามันบ่มีประโยชน์ สู้เฮามาทำมาหากินด้วยกัน อย่างผมนี่ก็ขายของ ขายของ มีเวลาผมก็มาไลฟ์ มีเวลาผมก็มาขึ้นซื่อๆ ครับ ผมก็ว่าผมเชียร์คำหล้า ยืนหนึ่งของผมมาตลอด ถ้าผมบ่เชียร์คำหล้าก็คือยุติบทบาทตรงนั้น ถ้าผมบ่เชียร์ก็คือบ่เชียร์ เพราะฉะนั้นผมนี่ยังอยู่ข้างคำหล้า อยู่นำข้าง FC พ่อๆ แม่ทุกคน เป็นขวัญกำลังใจให้ทุกคนครับ ถึงแม้ว่าเฮ็ดแต่คลิปก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าสิลงไลฟ์เมื่อวานนี่ก็ว่าสิลงไลฟ์แล้ว ขึ้นไลฟ์แล้ว ก็พอดีลูกสาวไลฟ์ ลูกสาวบ่สบาย ก็ให้กำลังใจลูกสาวดีกว่า ก็แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพ่อๆ แม่ไว้ครับ ไปจังซี่แหละครับ จับมือกันเดิน ต่างคนต่างไป พากันไปแบบสนุกสนาน สวนเสเฮฮา ซื้อตั๋วตอนนี้ก็ โอ้ ผมว่ามันได้หลาย ได้หลายแล้ว จากกิจกรรมนี่ก็ได้หลายแล้วครับ เป็นพันแล้วครับ เป็นพันใบแล้ว เพราะฉะนั้นขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆ แม่ที่ให้กำลังใจด้วยครับเด้อ อย่าลืมอุดหนุนป๋าลองครับ มันดีชอก มันดีแชร์ <laughs> ครับ หรือว่าสิให้กำลังใจคือบ่ข้ามโฆษณา ถ้ามีโฆษณาเด้ครับ มีโฆษณาบ่ครับ ถ้ามีบอกผมแหน่เด้อ เพราะว่าผมบ่เช็คมันอยู่ ถ้ามีโฆษณาก็บอกผมแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆ แม่ทุกคนครับ ขอบคุณครับ